สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ นี่มาพาพามาเบิ่งป่าบักนัด ไผบ่เคยเห็นป่าบักนัด อึ๊บ เดี๋ยวมีบักแข้งมาเก็บเด้อครับ บักแข้งยังดกเลย นี่ ตำพริกกะปิยังแซ่บเลยนะครับ บักแข้งบักแข้ง บ่ได้ไปไสดอกครับ อยู่กับงัวล่ะครับ บ่ได้ไปไสดอก อยู่กับงัว คือเก่านั่นล่ะ ความสุขที่หาบ่ได้ ชีวิตบ้านเรา อีสานบ้านเรา เลี้ยงงัวก็มีความสุขเด้อครับ งั้น ขอบคุณครับ